ความรักงี่เง่าที่เราโคตรเสียใจ
ชนแก้ว
ก็เมาแล้วก็เฮฮาที่ตอนกลับที่เหมือนมาแต่ก็ยังดีกว่าความรักที่เฮงสวยความรักมัว ชาติไหนก็อย่าได้เจอ
วันนี้ดีเจนุกขออภัยด้วยความหน้ามันกันแล้วกันนะ นะอาจจะมันครับ แต่ใจเนี่ยนวลอองตองพี่น้อง
แป้งแป้งเอาแป้งมาทาผมมีแป้งผมมีแป้ง
เฮ้ยไม่ไม่ทา
ผมมีแป้งวิ
ไม่ไม่
ครอบครัวคนรักบ้านสิงห์ทีมสนับสนุนวันนี้ส่งยำอร่อยๆไปให้กินขอบคุณดวงดาวห้าร้อยดวง
ไปไปไป
ฉลองความโสดกันสักหน่อย ฮัลโหลไปเพื่อนกินเหล้ากัน
ใครแต่ง
เหล้าทำร้ายตังแต่ไม่ทำร้ายใจแดกมันเข้าไปมันไม่เคยทิ้งเราชนแก้วส่งท้ายให้ความรักงี่เง่าที่เราโคตรเสียใจ ก็เมาแล้วก็เฮฮาที่ตอนกลับที่เหมือนมาแต่ก็ยังดีกว่าความรักที่เฮงสวยความรักมัว
เฮ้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 
ชาติไหนก็อย่าได้เจอ เมาแล้วก็เฮฮาตอนกลับที่เหมือนมาแต่ก็ยังดีกว่า
อย่าลืมกินสปอนเซอร์นะคะอ้าว อย่าลืมกินสปอนเซอร์นะคะพี่หนึ่งเรือบ้านฉัตรโด
พี่หนึ่งเรือบ้านฉันรนสองพันดวงครับผมขอบคุณคร
วันันี้มอบ
บ
สองพัน ดวงกับสปอนเซอร์สองลังแล้วก็นมไวตามิลหนึ่งลัง
ถูกใจถูกใจงอนเองหายเองนักเลงพอ มันไม่เคยง้อผมหรอกครับผมทุกคน เอาคุณเคยคิดที่จะจะง้อผมบ้างไหม
เอาเมื่อกี้คุณโกรธเหรอ
เออ เคยคิดไหมที่จะง้อผมเคยคิดไหม
ไม่ ไปฟังเพลงอะไร
เราทำร้ายต่างแต่
เพลงสวยเพลงสวย
เดี๋ยวไอ้เพิ่ง
ทำร้ายใจแต่มัน
ฟังนุ๊กธนดลก่อนให้ขอขอเพลงหนึ่ง
เขาเขาฟังตั้งแต่เพลงเปิดแล้วนะ
เข้าไปมันไม่เคย
ไม่จะฟังอีกไง
เพลงอะไร
ส่งท้ายให้
พิมพ์ไปนะนุ๊กธนดลก่อน
เงาที่เราโคตรเสียใจ
อย่าเพิ่ง เอาเพลง คุณเห็นเพลงนั้นผมไหมเอาเจ็บพอตายกันเลยเฮ้ยคุณเห็นเพลงนั้นผมไหมที่ผมเล่นสดอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่ไม่ ไม่น่าเชื่อว่า ลูกชายหลาตอนนี้จะสี่แสนวิวแล้วนะครับผม
โอ้สี่แสนแล้วครับสี่แสนสามพัน
ผมผมเพิ่งเข้าไปดูวันนี้กับพี่เบสฮะ
ผลงานเพลงนี้นะฮะ
เป็นการแสดงสดครับทุกคน
น่าจะรู้จักนะฮะ ขอเสียง
เป็นการแสดงอยู่ เก้าเก้าวินเทจขอนแก่น
ครับผม
บ้านตัวเอง
ทินตัวเอง
คุณคุณไปได้ไปไหมวันนั้น
ผมอยู่หน้าเวที
คุณ
<laughs>
อยู่ไหนนะ
หน้าเวที
โอ้แย่ครับ ผลงานเพลงลูกใจลาครับ ใครอยากฟัง เป็นคล้ายๆมาสเตอร์ กดใจมา
มีน้ำตาเฮาดอกหน้าตาเธอยิ้มสดใส
คือสีถึกใจชายคนใหม่เฮ็ดดีเจ้าได้ทุกอย่างผู้บ่เขาเสือผู้หญิงหักไผบ่จริงก็สร้างเจ้าบ่เคยถามขอแค่เขาซื้อยังให้ก็พอใจ
คุณมาตบหัวผมทำไมเนี่ย
อ๋อขอโทษครับขอโทษนะขอโทษนะ
ออกเอามือออกเอามือออก
ขอโทษหมูหน่อยหมูหน่อยหมูหน่อย
หมูหน่อยหมูหน่อยยังเลย
ใส่ใจกันคักแน่
เอาไม่ไม่ไม่เอาไม่
เฮาสิบอก
เอ้ยคุณมาตบหัวผมอย่างนี้นะ
โอ้ขอโทษนะ
ผู้สาวคงจากลาหักเดียวกลายเป็น
คุณเห็นไม่มีหรือเปล่าวันนี้
แม่นางเสียใจ
อ่าบ้านนุกไปสายใต้ขอบคุณห้าร้อยดวงครับ
อ่า
จะโตคำแพง
จะบอกว่าท่อนเมื่อกี้เกือบร้องผิดครับ
ครับ
มันตื่นเต้นครับอยู่บนเวที
ก็ไม่มีเวทีไหนที่เขาจะร้องผิดโอ้ร้องถูก
เอาพร้อมกันนะเวที
พูดแล้ว
สาวต่อแหล
มาขี่ใส่ใจกันคักแน่ฮักไผก็พอแท้เอาเขาบ้านใดมาเหยียบซานดักโต๊ะห้าร้อยโต๊ะหนึ่งพันห้า
โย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 
กี่ตัว
ไอ้โยนขวดแล้วครับโยนขวดแล้วทางนู้นครับโยนขวดแล้ว
สุดท้ายเธอ
ไม่เล่นด้วยเลย
ฉันไปกับเขา
ทุกคนครับท่อนนี้มาฟังกันนะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะ
ตาเฮา
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมลงผมลงก่อน
ลูกสาว แม่บอก
ขนาดเพลงที่เขาร้องออกจากปากเขาแท้ๆเขายังลืมครับ
ลูกบ่ฮักผู้สาว
คนใดใจดำทิมลูกไส้ลาแม่ถามบอกแม่สาวงามเปลี่ยนเป็นมารย้อนเขาเห็นค่าของเงิน หน้าเวทีร้องช่วยกันนะถ้าร้องได้มีวาสนาจะนอคำแพงได้ขี่รถคันใหม่
โยโย่
ได้ไหมที่มอเตอร์ไซค์ของแม่พูดไป
ผู้สาวต่อแหลมา
ขี่ใส่ใจกันคักแน่ฮักไผก็
บอกแจ๊
เอาเขาบ้านใดมา
ใส่ใจ
สร้างขังวะ
ผู้สาวที่ตัวมาทั่วให้เขาหักกันสุดท้ายเธอได้ความใจฉันไปกับเขา
ฟังท่อนนี้ไปพร้อมๆกันครับเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน
โยโย โยโย
โอ้พี่เบสโซโล่อย่างหล่อฮะ สมัยเขายังมีกล้ามครับตอนนี้เขามีแต่พุง ฟังท่อนนี้ดีๆนะไม่รู้ว่าพูดอะไร
จะร้องท่อนต่อไปนะฮะ
วันแล้วมันบอกให้ทุกคนฟังด้วยครับ
ไหนขอเสียงคนที่เพิ่งอกหักมาหน่อยครับผม ทุกคนในที่นี้
อ่า
เคยได้ยินคำคำนี้ไหมครับผม
ไม่เคยไม่เคย
คำที่บอกว่า
บอกว่าไง
สมองมีไว้เพื่อให้จดจำฮะ
เฮ้ย
ไม่ได้มีไว้เพื่อให้ลืมคนบางคนครับผม
เฮ้ย
หรือเปล่า
แล้วมันมันมันเกี่ยวอะไรกันน่ะนุกนุกมันเกี่ยวอะไรกันคุณพูดอะไรเนี่ย
ครับผม
มันแล้ว
อ๋อตอนตอนนี้มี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 ผู้สาวหน้าเวทีดึงนะครับผม
ครับผม
ดึงนะครับแล้วก็จกแล้วก็ใบไปทั่วไปทีบ
โอ้ยเอาผมกลับบ้านมาเถอะ
อ่า ผู้สาวดึงตอนนี้ผู้สาวดึงแล้วก็จกใบด้วย อ่าตอนนี้กำลังคิดคำพูด ไม่ไม่มีคำพูดเลยร้องขึ้น
ลูกชายลาของแม่มือดีต้องโอกาสต้องมาเสียความหักให้กับบ่าวบ้านใดนั้น
วะ
ก็บ่าววีโกมาหักเจ้าไปสร้างมาขี่ใส่ใจลูกชายลาของแม่ส่วนนี้กี่กับบอกกี่จังบ่เห็นจังสันเสียใจในความหักที่เราเคยหักแท้เปิดสภาพจะไปหลายเอาใช่แม่มาสร้าง
ว่าแล้ว เอาซะ
มันมัน
หักสร้างแต่ผู้สาวขี่ ร้องกันนะครับคนนี้พร้อมกันนะ
เกือบตายครับ ผู้สาวต่อแหล มาขี่ใส่ใจกันคักแน่ฮักให้กับพอแท้เอาเขาบ้านใดมาเหยียบซานดัง ผู้สาวขี่ตัวมายั่วให้เฮาฮักกันสุดท้ายเธอได้ฟังใจฉันไปกับเขา สุดท้ายเธอได้ฟังใจฉันไปกับเขา ฝากด้วยแล้วกันนะครับลูกชายหลาสี่แสนวิว อ่าเพื่อนเป็นลูกชายลา คุณงานเพลงนี้นุกก็ตั้งใจร้องนะวันนี้มาผากเพลงแต่ว่าวันนี้ไหม
นี่ก็เป็น
เอาเอาลูกน้อย
เอาเหรอ นี่ก็ภาพ
ก็วันนี้ก็มันเพลงนี้ก็อัด
ทีนี้ก็เป็น รายลีกที่เขาถ่ายตอน แสดงละเออแสดงอะไรวะ
แสดงสารวันและซีรีส์
ครับ
คงเป็นวันสุดท้ายแม่นบ่ วันที่อ้ายต้องเสียเจ้าไป วันที่เจ้ามีใคร มาแทนที่อ้ายให้จบความสัมพันธ์สองเฮา
เอา พุ่งแรงมาก
คือคำเว้าที่น้องบอกใจ
ไม่นุกไม่ได้พุ่งนะทุกคนนุก่แค่อยากรู้ว่าไมค์ตัวนั้นมันดังเท่าไมค์นุกหรือเปล่า
แค บอกลา
คุณพุ่งคุณพุ่งคุณพุ่ง
สิ่งที่อ้ายทุ่มเท
พุ่งมา
พุ่งตรงไหนพุ่งตรงไหนพุ่งตรงไหนเอาบอกหน่อยพุ่งตรงไหนคะ
บ่มีค่ากับเจ้าแม่นบ่
ไม่ของคุณก็มีทำแล้ว
บอกบอกหน่อยครับพุ่งตรงไหนคะ
ถ้าหัวคุณสักลงไปนี่ผม้จะไปช่วยคุณเลย
แท นอน้อง
ผมสักกูก็ห้อยตรงนี้แหละ
แต่คุณครับ
หมดปัญญาสิเดียวร่างใจ
มาน่ารักพุ่งพุ่งเด้อ
ให้เจ้าไปตามทางเจ้า
เอ้ย มองกลับมา
สา ไอ้ที่ยอมทนเจ็บน้ำตาผู้เดียว
เอาตรงๆนะ เอาหมวกออกได้ไหม
นะ
อยู่คุณอยู่ร่มนะตอนเนี้ย เอาออกแล้วก็ใส่อย่างนี้เออน่ารักดีเนี่ย
สิบอกขวางทางหักเจ้าดอกขอเพียงได้บอก
ฮักเจ้าหลายบ่ขวางทางเดินหัวใจเพราะเจ้ากับอายมันต่างกันอย่าได้หัวซาคนจังอายคนบ่มีสิทธิ์เดินร่วมฝันสิถือว่าฮักที่ผ่านน้องบ่มีกันอายสมาหั
ตอนเข้านี้
วนาง
เอา
คงต้องเดินจากกันวันนี้บ่มีแล้วคำว่าเรา ยอมหลีกทางให้เขา
แล้วเราจะซื้อมา
หากเจ้าคนด
ไม่ได้ต้องหนังออก พรุ่งีนี้แหละ
ถึงวันนี้ไอ้แทบขาดใจให้หัวไว้หักเจ้าอีหล
ไม่ออก ออกก็ได้
มัน
ี
ไม่ได้
พร้อมยินดีสิบอกว่าทางเจ้า
เพลงได้เหรอ
ดอกนะ
โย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 
อย่าทำแบบนี้
เอาทำไมคุณไม่เอาเสียงเพลงขึ้น
ความน่ารักดิ
ทำไมคุณไม่เอาเสียงเพลงขึ้น ทำไมเสียงไมค์ผมดังเลย
จบเพลงนี้นุกขออนุญาตร้องเพลงนะ ทุกคนครับจบเพลงนี้นุกขออนุญาตร้องเพลงนะครับผม
โอ้พุ่งเก่ง
เฮ้ย พุ่งเก่งขอบคุณพี่โบวี่ครับเดี๋ยวนุก
หากเจ้า
หนึ่งพันด
จะมาร้องเพลงคู่กับปายวันนี้
ได้บอกว่าหากเจ้าละ
จะร้องเพลงแบบ โอ๊ย
ว <laughs>
ทางเดินหัวใจเพราะเจ้ากับอาย
หุ้นหวยหุ้นหวยขาดอีหลีครับมาเนี่ยจะเป็นอีหยัง
อะไร อะไรอะไรอะไรครับอะไรอะไร
อย่าได้หั
ผมโคราชเสียงยังไงผม
วซาคน
เช็คเป็นอีหยังเว้ย
ทดสอบเสียง
คนบ่มีสิทธิ์
ผมทดสอบเสียง
ผมหอมแก้มคุณนะ
เดินร่วม
ไปไปไปผม
หอมแก้มคุณนะ
ฝัน
ผมเลิกจากรายการนะ
หอมแก้มคุณนะ
ผมเลิกจากรายการนะ
ที่ผ่านน้อง
เอาไปดิ
เอามือคุณออก
บ่มีกัน
ไปดิ
<laughs> ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
อายสำ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
หั
แป๊บเดียว
เอาคุณกอดคอผมไว้นานๆนะ
ว
แล้วคราวนี้เขาก็จะบอกคนว่าอุ้ยเกาะคอด้วยเกาะคอด้วย
ต้องเดินจากกันวันนี
เอาไว้อย่างนี้แหละ
โอ้ยเอาออกไป้ดู
มีแล้วคำว่า
โอ้ยคือหยาบเด้บอแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ
ทางให้เขา
โอ้โหน่ารักเลย
หาเจ้าคนดี ถึงวันนี้ไอ้แทบขาดใจให้หัวไว้หาก
อ๋อให้ค่าฉลาม กุ้ง ห้าร้อยดวงมอบความ
เฮ้ย
เจ้า
น่ารัก
มึงได้เหรอ
ครอบครัว
เดี๋ยว
คนรักบ้านสิงห์
พร้อมยินดีสิบอกว่าทางเจ้าดอกนะ
ครับผ
สิบอก
มไปต่อกันเลยครับ
ทางหาเจ้าดอกขอเพียงได้บอกว่าหากเจ้าหลายบอกขวางทางเดินหัวใจเพราะเจ้ากับอายมันต่างกันอย่าได้หัวซาคนจังอายคนบ่มีสิทธิ์เดินร่วมฝันสิถือว่าหากที่ผ่านน้องบ่มีกันอายสมาห
โอั้พุ่งบ่อยๆนะคะวันนี้เรือบ้านสิงห์
ว
เอฟ ซี โคราช
พุ่งบ่อยๆนะคะวันนี้เรือบ้านสิงห์ เอฟ ซี โคราชครับผม หนึ่งพัน ดวงใช่ไหม
หนึ่งพันห้าร้อยดวง
เอ้าหนึ่งพันห้าร้อยดวง
เอ้า หนึ่งพันสองร้อย
โอ้ยเป็นหยังละมือไหม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมคุณจะให้ผมหอมแก้มคุณก่อนใช่ไหมร้องเพลงก่อนเดี๋ยวมึง คุณจะให้ผมหอมแก้มคุณก่อนใช่ไหม
มันเกี่ยวอะไรกับผมครับพ่อแม่พี่น้อง
คุณถึงจะปก คุณให้ผมหอมแก้มคุณก่อน
โอ๊ย ครับ
ผมอยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่ง ผลงานเพลงที่ชื่อว่ายายายา โอ้จังไรดี
เอาเพลงอะไรครับ
โอ้
ผมว่าคุณชอบร้องเพลงนี้นะ
ผลงานเพลงโบวางกำลังเจ็บ
บวงกำลังเจ็บ
ผลงานเพลงโบวางกำลังเจ็บครับของน้องบอสธีรพงศ์ครับมอบให้กับพี่ๆนะครับผม
ตัวนี้เหรอ กีตาร์สดหรือคาราโอเกะ
เอ่อ จริงๆมาร้องทุกวันน่ะแล้วก็มาเป็นดีเจทุกวันมันน่าเบื่อไง เราต้องมาร้องแบบนี้ให้พี่ๆฟัง เปิดไปเปิดเปิดเปิด เปิดไปมา ไม่ได้ร้องหนึ่งปีนะ
สิ่นก็จำว่าได้สิ่นก็จำว่าได้
บ่ต้องห่วงดอกว่าสิตายหรือยังกลับไปทำหน้าที่เจ้าดีกว่า เลือกเขาแล้วก็บ่ต้องหัวสาคิดเสียว่าเสียมาไปโต หนึ่งอายเคยดึงรักไว้มือนั้นแต่ว่ามันก็บ่มีค่า อายต้องเจ็บต้องเสียทั้งน้ำตา กับคำว่าเฮาเลิกกันท้อแต่วันนี้มาถามอายสำบายดีบ่อยากขอ เว้าน้ำจากคำ
พร้อมกันหน้าเวที
บ่ว่างกำลังเจ็บบ่ว่างกำลังเศร้า บ่ว่างกำลังเหงา ย้อนเจ้าบ่แม่นตี คนที่ถูกทิ่มมา คิดว่ามันสิดีอยู่ติ เจ็บหมดความหวังดี กลับคืนไปซะ
ฟังหน่อย แช่แช่อยู่
บ่ต้องห่วงดอกว่าอ้ายสิเจ็บหลายดีส่ำใดยังหายใจซุมื้อนี้ ขอบคุณหลายในความหวังดีแต่สิดี อย่ากลับคืนมาอีกเด้อ <laughs>
ผลงานเพลงว่างๆกำลังเจ็บครับมอบให้กับพี่ๆหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนที่เหนียวแน่นมากแล้วไม่ออกไปไหนเลยตอนนี้
ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านอีกอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนคุณหรอก มานั่งเปิดเพลงไซ มาบอกกับไผ่
ก็ผมเปิดเพลงไง
คุณจะมีงานแล้วนะคุณจะมีงานแล้วนะ
ผมก็ร้องเพลงอยู่
คู่ครองนะจัดให้ครับคู่ครอง
จัดไปครับ
ที่ดึงรั้งไว้มือนั้นแต่ว่ามันก็บ่มีค่า อายต้องเจ็บต้องเสียทั้งน้ำตา กับคำว่าเฮาเลิกกันท้อ แต่วันนี้มาถามอายสำบายดีบ่อยากขอ เป่าน้ำจากคำ โอ้
ส่วนหน้าเวทีช่วยกันครั
บ่ว่างกำลังเจ็บบ่ว่างกำลังเศร้า
บ
บ่ว่างกำลังเหงาย้อนเจ้าบ่แม่นตี คนที่ถูกทิ่มมา คิดว่ามันสิดีอยู่ติ เก็บเอาความหวังดี บ่ว่างกำลังเจ็บบ่ว่างกำลังเศร้า บ่ว่างกำลังเหงาย้อนเจ้าบ่แม่นตี คนที่ถูกทิ่มมา คิดว่ามันสิดีอยู่ติ เก็บเอาความหวังดี แล้วคืนไปซะ
บอกว่างกำลังเจ็บครับ ฝนเทลงมาแล้วจัดให้ครับเดี๋ยวให้ปลายร้องนะเพลงนี้
เจ้าผาต้องร้องแล้วล่ะ เมื่อกี้เพลงอะไรนะขอ
คู่ครอง เอาให้ผมถามคุณหน่อยนะวันนี้นะ
ฮะ
ทำไมคุณถึงไม่ไปเล่นฟิตเนสครับ
ฮะผมรอรับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผมรอรับพี่ๆไง
คุณก่อนคุณก่อนทำไมคุณถึงไม่ไปเล่นฟิตเนสครับ
ผมรอรับพี่ๆ เอฟ ซี ไงครับ
เอาตามความจริง
เทรนเนอร์ไม่มาเทรนเนอร์ไม่สบายครับ
ไม่ผมก็ train ได้ไงทำไมคุณไม่ไป
เจนนี่ยังไม่เห็นไปเลยครับ
เอ้าคุณจะไปคนอื่นเขาไม่ไปคุณไม่ไปคุณก็โอ้โหดูดิ
อะไร
โอ้
ผมเพิ่งกินโรตีสายไหมเสร็จเมื่อกี้
จริงๆนะครับพี่ๆทุกคนได้ยินเป็นเสียงเดียวกันว่ามาถึงแล้วทำไมไปไปไม่อ้วนเลยไปไปผอมจังเลยหุ่นดีจังเลยค่ะ
ใช่ครับ
หล่อมากด้วยเท่ด้วยแต่จริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมว่า
ใช่ครับ
ในตัวเขานั้น
ไม่มีครับ
ไอ้ที่ซ่อนอยู่ในเสื้อนั้น มันมหึมามากๆทุกคน
ไม่ใช่ครับ
มันเป็นท้องที่พร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลา
ไม่ใช่ครับ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับกินข้าวไปแค่นิดเดียว
กินกับผมอยู่
ก็ผมก็แบ่งข้าวคุณกินครึ่งหนึ่งไงอุ้ยไม่ใช่
โอ้โห เฮ้ย แบ่งข้าวให้กันกินด้วย
แบ่งข้าวให้คุณให้ออฟกิน
เฮ้ย
ในหนึ่งกล่อง
คุณ คุณไม่ได้แบ่งให้ออฟนะคุณแบ่งให้ผมกินคนเดียว
แบ่งให้ออฟด้วยคุณไปถามออฟก็ได้
ออฟเขากินออฟเขากินกินกินกลับเล่นเฉยเขาว่าเขาไม่กินข้าว
กินกับเล่นอะไรเขาก็ข้าวของผมไปนี่แหละ
คือ จริงๆนะครับผมทุกคนผมอยากจะบอกว่าและทีนี้วันเนี้ยคือข้าวกล่องผมหาย
ปึกคักปึกแน่เขากล้องซื่อๆกระเสีย
เอา ยังก่อนยังก่อน
ปึกคักปึกแน่เขากล้องซื่อๆกระเสีย
คือวันนี้นะครับนุกอยากจะบอกว่ามีพี่ๆส่งข้าวกล่องมา
อ๋อรักคุณฉัดรักคุณโดนจากแอดมินพี่เมย์ขอบคุณครับ
มันเป็น แล้ว อ่า แล้วนุกเชื่อไหมว่า อ่าคุณจะทำเอากดกดกดเอา
ขอบคุณครับแอดมินพี่เมย์
วันนี้คุณปายเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาช้า วันนี้นุกอยากจะบอกว่าทุกคน
อยู่กับพี่ขาม
มีมีพี่คนหนึ่งส่งส่งส่งเป็นแบบพะโล้มา แล้วก็ข้าวขาหมูมาเป็นกล่อง
ใช่ แล้วก็มีต้มย
ครับแต่นุกยังไม่ได้แอดเลยนุกเอาวางไว้ก่อนนะครับผม แต่ยุทธซื้อนะครับ อ่าหายตัวใดครับ
ำพี่วีหรือเปล่า
หายตัวใด
พี่วีหรือเปล่าพี่วีไม่น่ารักหรือเปล่า
เออแล้วทีนี้นุกยังไม่ได้แอดพี่เข้าไปเลยตอนเนี้ยนุกไม่รู้ว่าพี่คนไหนที่ส่งมาให้นุกข่าวเนี้ย อ่า แล้วทีนี้นุกก็เลยแบบหากับข้าวนะครับไปเขาก็มีข้าวอยู่กล่องเดียวนุกนุกก็เลยบอกเจมี่เดี๋ยวไปถามพี่ยินให้พี่หน่อยว่าในห้องนั้นมีข้าวเหลือไหมพี่พี่จะกิน เพราะว่านุกเดินไปดูข้าวในในครัวแล้วข้าวมันบูดครับทุกคน
อืมแล้วก็มีเหลืออยู่หนึ่งกล่องครับ
เหลือหนึ่งกล่องแต่ว่าเป็นของยอดผักครับ
<laughs>
นุกก็เลยอ่ากินของเด็กไม่ได้ อ่า แล้วทีนี้ปายก็เลยเอ่ยปากนุกยังไม่ได้พูดเลยนะ เอ้า
เลอะจะให้ผมให้คุณพูดอีกทีผมให้คุณพูดอีกที
เฮ้ย ผมเอาไม่คุณถามผมเอาข้าวข้าวไม่มีเหรอ เอาข้าวหายวะ แล้วข้าวอันนี้มันบูดด้วยวะ แล้วเขาก็เลยเดินมาเดี๋ยวกินกูก็ได้เนี่ยเอาคนละครึ่ง
ผมพูดแบบนี้จริงเหรอ
แล้วมันซึ้งใจมาก
พูดแบบนี้จริงๆเหรอ
เออเดี๋ยวแบ่งให้ คุณว่าอย่างนี้ไหมเดี๋ยวแบ่งให้คุณว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
เหรอ
เอาคุณว่าไงลองพูดดิ
เหมือนคุณบอกว่า ก็ต้องแบ่งแล้วล่ะตอนนี้คุณบอกว่าก็ต้องแบ่งแล้วล่ะตอนนี้ผมจำได้อยู่
ใช่ไหมใช่ ผมผมพูดใช่ไหม
คุณเป็นคนพูดแบบนี้
อ่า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 ผมแต่แต่ผมลืมไงผมผมผมอาจจะพูดว่า
เออ
เออเออก็ต้องแบ่งแล้วแหละเออเพราะคนคนคนละครึ่งอะไรมานี้แล้วทีนี้ปายก็เลยบอกว่า
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเอากินคนละครึ่งก็ได้แบ่งแบ่งกันกินแล้ว
เออไปเอาไปเอาจานมาแบ่ง
เชื่อไหมทุกคนแล้วทุกคนลองคิดจินตนาการดูว่า ถ้าคนที่เขาไม่ได้รักกันน่ะ แล้วเขาจะแบ่งให้กันไหมเขาก็ต้องหวงกินของเขาสิถูกไหม
คุณออฟก็ได้กิน
เอาคุณแบ่งไหมคุณแบ่งผมก่อนไหมคุณออฟเขามาสุดท้ายไง
ก็คุณบอกว่าต้องแบ่งแล้วล่ะคุณก็ได้แบ่ง อ่ะแบ่งไปเออ
เออคุณเอาคุณคุณมีใจอ่ะเอาง่ายอ่ะคุณมีใจอ่ะ
คุณออฟก็ได้กินถามคุณออฟดูก็ได้
คุณออฟเขากินเขากินแค่กลับผมนั่งกินเขาผมกินจนหมดไง แล้วแล้วผมไปใช่ไหมคุณคุณออฟเขาถึงได้กิน
กินอะไร ไม่ทุกคนไปหมดคุณแก๊ปมาเล็มต่อ
<laughs> คุณแกปเปอร์สายเล็มนะครับแกปเปอร์สายเล็ม
สายเล็ม
ก็มันก็เป็นประจำแหละเอ้ยปายเขาเป็นคนที่ชอบเขาเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนตลอดเลยเขาชอบชอบแบ่งนะครับชอบแบ่ง
ทุกคนแย่งผมกินหมดเลยครับ
เดี๋ยวเมื่อคืนเขาก็ส่งมาให้ นะครับก็ห่วงใยห่วงใยกันนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของคนรักกัน
ไม่ใช่
เอาดาวไปครับมโนขอบคุณครับผม
ขอบคุณคร
อ่าเดี๋ยวมาฟังัผลงานเพลงต่อไปคู่ครองอันนี้ไปน่าจะร้องได้เนาะเพราะมันเป็นเสียงต่ำแล้วก็ลองลองช่วยกัน
บ
พี่ขอเข้ามานะฮะเราจัดให้นะครับผม
ครับผม คู่ครองครับ
เปิดไหม
คำว่าหักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด
บอดี้เป็นฟัง
ในหัวใจบ่เคยร่างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน
เมื่อสักวัน
แยกเราสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล
ว่าไดวะ
เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหูที่เคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม
ตำมากเอ้าบ่มีหยัง
บ่
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
บ่มีหยังมาพังทลาย ความหักก็สองลงได้แม้ดินสลาย ยังมั่นคงคือจังตอนเริ่มผมร้องไม่ได้คุณนก
หากที่แลกด้วยแหกกดฟ้า จึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยัง
เอ้า
ผมร้องไม่ได้
ในวันนี้พบเจอกันแล้ว
มันตำไหม
ยังบอกแล้วจึงต้องจากลา
จาก
เอาลอง
คนที่เฮาตามหาเป็นหยัง
ที่เฮาตามหา
ตอนนี้อาจจะขออภัยนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงมากแล้วเราไม่ค่อยได้ยินเนาะ ฝนตกแรงมากๆเลย ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงผ่านไมค์นะ
ร้องไม่ได้อะตัดทุเรียนใช่ไหม
ก็เพียงแค่จำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
เพลงนี้เป็นเพลงลิเลียลิเลียกักวะ
โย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 
คนดูเยอะมากขอบคุณ